ด้านพันโทณรงค์ชัยนิตยสุดผู้บังคับกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 จัดกำลังพลไปรับซื้อไข่เป็ดจากฟาร์มของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่กำลังพลออกไปรับซื้อไข่เป็ดจากฟาร์มของเกษตรกรเลี้ยงเป็ดที่บ้านโกกระหาดตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานั่นเองเนื่องจากว่าช่วงนี้คุณผู้ชมคะไข่เป็ดให้ผลผลิตจำนวนมากแต่เกษตรกรไม่สามารถที่จะนำไปจ่ายตามไม่สามารถที่จะนำไปจำหน่ายตามท้องตลาดได้เลยเพราะว่าถือเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยแล้วไข่เป็ดมันเป็นของสดหากทิ้งไว้นานเดี๋ยวก็จะเน่าเสียเกิดความเสียหายดังนั้นแล้วทางมณฑลทหารบกที่ 21 นะคะจึงออกไปรับซื้อไข่เป็ดจำนวน 1,000 ฟองเพื่อนำมาประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในการสนับสนุนผลผลิตการเกษตรให้มีรายได้ในห่วงควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการให้หน่วยทหารในทุกพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่กำลังได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ว่าเป็น